สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เรามารู้จัก Drum Sander หรือว่าเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ เครื่องขัดกระดาษทราย Drum Sander นี่ตัวนี้นะครับ เรานำเข้าเองนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ขนาดมอเตอร์เป็น induction motor นะครับ มีสายพานพาลำเลียงพาเหมือนเครื่องรีดเราเลยนะครับ เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเป็นเครื่องขัดนะครับ อ่า ตรงหัวขัดกระดาษทรายหรือว่า spindle ตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ เป็นเบอร์ละเอียดเบอร์หยาบ เพียงแต่ว่าเราเอากระดาษทราย สาม นิ้ว หรือว่า สอง นิ้วก็ได้ครับ พันเป็นเกลียวรอบไป ตรงด้านบนตรงนี้เราสามารถเอาเครื่องดูดฝุ่นมาจ้ำเข้าแล้วก็ดูดฝุ่นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเครื่องดูดฝุ่นก็จะฟุ้งหน่อย ตรงนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ปรับได้ ถึง สิบสาม เซนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถ ขัดได้สองฝั่งก็กลายเป็น สามสิบหก นิ้วนะครับ ปรับขึ้นลงสะดวกครับ ผมลองใช้วันนี้เดี๋ยวลองลองใช้กันดูนะครับว่าทำงานอะไรได้บ้าง ตรงนี้มีล้อนะครับสำหรับเคลื่อนที่จะย้ายขึ้นมาทำงานหรือว่าจะย้ายไปเก็บก็ได้นะครับ ครับก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ดูแล้วมาตรฐานใช้ได้นะครับ วันนี้ผมลองขัดไม้ที่มีผมเอาไม้แดงต่อกับไม้ยางพาราเพื่อจะทำให้ดูสีสวยนะครับ แล้วก็เราก็ขัดร่วมเลยนะครับ เวลาเราเพาะไม้เนี่ยอาจจะต่างกันนิดหน่อย ถ้าเราใสก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมขัดเลยเห็นไหมครับ บางทีก็จะมีฝุ่นออกมาเห็นไหมครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นเอานะครับ เห็นไหมครับ การขัดปรับหน้าไม้ก็ทำได้เห็นไหมครับ ก็สะดวกดี เดี๋ยวเราเราค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆทีละนิดนะครับ ไม่ต้องรีบกินนะครับสำหรับงานตรงงานขัดนี่เป็นงานละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจ้ำตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรา อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นหนึ่งแรงของเราเช่นกันนะครับ เครื่องดูดฝุ่น พี เค นะครับ ก็จ้ำแล้วก็ดูด พอจ้ำเข้าไปเนี่ยคราวนี้ฝุ่นไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้มี feed แล้วก็ถาด in feed out feed ให้ก็ให้ไปทั้งชุดเลยนะครับ ราคานี้ ผมขายหน้าร้านอยู่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ราคาถูกมากเพราะเรานำเข้าเอง แต่ว่าพวกอะไรพวกบริการหลังการขายเนี่ย ผมช่วยเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจนัก ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถึงยังไงก็ตามเรา support ให้เต็มที่ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ การขัด Drum Sander ก็เหมือนเครื่องรีดเราเนี่ยแหละครับ เพราะว่าจะมีลูกกลิ้งเนี่ยลูกกลิ้งก็คือใบใบเครื่องรีดถูกไหมครับ แล้วก็รีดไม้ให้ขนานเท่ากันหนาเท่ากันนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปรับกิน ตัวนี้จะมีตัวสายพานนี้ข้อดีตรงนี้ผมเห็นได้ชัดก็คือสายพานเนี่ยเขาจะเป็นไนลอนนะครับ ก็จะเหนียวกว่ารุ่นอื่นที่เป็นกระดาษทรายนะครับ ผมว่าอันนี้ข้อดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอปรับแล้วก็เรียบแล้วทีนี้ก็ สวยงาม เดี๋ยวเรามาปรับอีกขัดอีกด้านหนึ่งนะครับ บางทีปรับเนี่ยพยายามปรับไม่ต้องถึงกับกินเยอะมากนะครับ อันนี้ผมกินเยอะมากนี่อาจจะมีการสะดุด เพราะสะดุดปุ๊บหยุด ถ้าเครื่องหยุดในระหว่างฟีดเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นนะครับ เห็นไหมครับก็จะเรียบตามความต้องการถ้าเราต้องการ หน้าให้เรียบกว่านี้เครื่องขัดกระดาษทรายเราเปลี่ยนได้นะครับด้านบนตัวสกครู่เนี่ยเราเปลี่ยนกระดาษทรายได้อันนี้เดี๋ยวผมล้อย้อมของไทยวาชินดูนะครับ เอ สามแปดศูนย์ ลองย้อมด้วย ทิกออยดูนะครับ หรือว่าอันนี้เป็นไม้ยางพาราแผ่นที่ทำสีแล้วเก่าแล้วนะครับผมก็เลยลองเอามาขัดเปิดหน้าออกนะครับก็ ใช้เครื่องรีดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหน้ากว้างมากเนี่ยบางทีเครื่องขัดก็ช่วยได้และ ถ้าเกิดขัดเฉพาะสีเนี่ยก็ใช้เครื่องขัดแบบ Drum Sander นี่ก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับขัดออกง่ายนะครับแล้วก็ค่อยๆอย่าปรับเยอะมากครั้งแรกนะครับค่อยๆปรับทีละนิดนะครับสำหรับงานเปิดผิวหน้า อันนี้คือลอกสีออกก็ก็สะดวกดีนะครับสำหรับงานเก่านะครับหรือว่างานปรับหน้าไม้ที่เป็นผิวดิบๆเลยบางครั้งถ้าหน้าราบอยู่แล้วอาจจะช่วยได้นะครับเราใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบเลยนะครับ ค่อยๆปรับไปก็บางทีกลุ่มทำกีตาร์เนี่ยนิยมมากนะครับสำหรับ Drum Sander นะครับก็มีหลายกลุ่มนะครับ คือเรื่องนี้เรา นำเข้าเองเนี่ยเป็นเครื่องที่ผมคิดว่าราคาจะประหยัดมากเห็นไหมครับตรงนี้เป็นตัวสายพานแบบไนล่อนนะครับเหนียวนะครับผมดูแล้ว แล้วก็มีอะไรให้นะครับตัวนี้ถ้าท่านขาดหรืออะไรระยะยาวไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ ตัวสายพานตัวนี้นะครับอันนี้ผมสมมุติว่าขัดชิ้นงานนะครับขัดชิ้นงานจำนวนเยอะๆแล้วก็ปล่อยต่อเข้าไปเลยสายพานก็ฝีพาไปนะครับแล้วก็ขัดหน้าไปเรื่อยๆผมว่าอันนี้ก็เหมาะสำหรับจำนวนงานที่เยอะๆนะครับแต่ว่า ตามที่กล่าวนะครับทำงานกับเครื่องจักรให้เครื่องจักรได้พักบ้างนะครับ ก็เราดูกำลังของเครื่องแล้วก็ดู การทำงานของเรานะครับว่าให้สอดคล้องกันนะครับ หรืออันนี้จะเป็นงานที่เราทำประกอบขึ้นมาแล้วแต่เราต้องการขัดให้เรียบนะครับมีลูกค้าอุดหนุนไปท่านหนึ่งนะครับคือทำเป็นกล่องแต่ว่าจะขัดไปทั้งกล่องเลยก็เหมือนงานของผมอันนี้ครับอันนี้งานของเราเองนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วเราจะขัดหลังให้เรียบนะครับ เราก็ใส่เครื่อง Drum Sander อย่างเงี้ยแหละครับขัดค่อยๆปรับลงความลึกทีละนิด นี่อันนี้ผมเอาไม้รองช่วยด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างนั้นไม่เต็มหน้านะครับมีส่วนหนึ่งที่หายไปผมก็เลยหาไม้มารองรับให้เต็มหน้าจะได้ไม่กระดกนะครับนี่แหละครับ ขัดต่อเนื่องไปเรื่อยๆงานที่ประกอบแล้วแล้วมาขัดร่วมเนี่ยไม่เลวเลยนะครับ หรือว่าจะขัดอลูมิเนียมอันนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมที่เป็นชิ้นงานของเราเช่นกันนะครับผมก็จะลองเปิดขัดดูก็ ขัดได้นะครับเพียงแต่ว่าแนะนำว่าค่อยๆปรับกินไม่ต้องเยอะนะครับทีน้อยๆอันนี้เป็นอลูมิเนียมแผ่นที่เรามีอยู่ก็เหมือนขัดเปิดหน้าไปนะครับ ลดรอยตำหนิอย่างเงี้ยครับ ก็ดูแล้วขัดได้นะครับสำหรับอลูมิเนียมหรือว่าเผลอๆเป็นพวกเหล็ก ทำนองนี้นะครับแต่ว่า กระดาษทรายอาจจะเปลืองสักหน่อยนะครับ ก็เป็นการประยุกต์ซะมากกว่านะครับ ครับก็ถือว่าเป็น Drum Sander ที่ดูแล้วงานโอเคนะครับงานผมนำเข้าจากจีนนะครับอันนี้แต่ว่าราคานั้นขายหน้าร้านอยู่ สองหมื่นหกพัน ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่ว่าอยากให้ชาวงานไม้ที่ถ้าต้องใช้เครื่องนี้เนี่ยได้มีโอกาสจับต้องได้นะครับราคานี้ไม่แพงแต่อะไรนั้นเดี๋ยวผมก็พยายามนะครับที่จะ จัดหาอะไรมาให้นะครับก็ตอนนี้ก็ดูแลกันไปช่วยกันไปนะครับก็หวังว่าถ้าท่านเป็น ลูกค้า Thai Carpenter ก็จะเข้าใจเรานะครับอันนี้ก็มีนะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับหน้ากว้างยี่สิบสองนิ้ว ก็มีด้วยเช่นกันราคา สองหมื่นเก้าพัน ราคาหน้าร้านนะครับ ก็สามารถเป็น ยี่สิบสองขีดสี่สิบสี่ นิ้วได้นะครับถ้าเราเปิดท้ายแต่ตรงนี้เขามี อ่าเห็นไหมครับเบลหรือว่าตัว พาเนี่ยยี่สิบสองนิ้วก็ ถ้าขัดทีละครึ่งก็กลายเป็นสี่สิบสี่นิ้วนะครับนี่แหละครับเข้าไปดูได้นะครับรหัสห้าสี่สี่ห้าหนึ่งอันนี้เป็นรุ่นสิบแปดนิ้ว สิบแปดขีดสามหกนะครับห้าสี่สี่ห้าสองอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น ยี่สิบสองนิ้ว ยี่สิบสองขีดสี่สี่นะครับ
แบบดูสีด้วย
ก็ราคา สองหมื่นหกพัน กับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับราคาใกล้กันนะครับ นี่ครับลูกค้าก็มาที่หน้าร้านเอางานมาลองดูนะครับ
แก้ปัญหาโลกแตก ปัญหาง่ายๆ แต่แก้ยาก
นะ ทีเดียวจบ
ครับหรือว่าจะเป็นงานอันนี้งานของลูกค้านะครับงานขัดร่วม ถ้าเกิดเราโป๊ลงไปเนี่ยบางทีเราต้องมาเสียเวลาขัดแล้วขัดไม่เสมอใช่ไหมครับเราก็ใช้เครื่องรีดแบบเออเครื่องขัด Drum Sander เนี่ยครับเนี่ยนะครับขัดร่วม ลงไป เอาสีที่โป๊ออกก็ทำได้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยินดีให้คำแนะนำแล้วก็เข้ามาอุดหนุนที่ร้านเราได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดค่าจะส่งก็เดี๋ยวคุยกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชม